กรุงไทยมีการดันมาตรการใหม่ๆ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างยั่งยืนทุกคนก็รู้ว่าการท่องเที่ยวมีความสำคัญมากเพื่อประเทศไทย แต่เราเคยคิดมาบ้างหรือไม่ว่าการท่องเที่ยวมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมไหม วันนี้เราจะพูดถึงการท่องเที่ยวที่ดีและมีคืน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความเป็นจริงมากๆ ตันยืนเป็นสำนักข่าวการลงทุนที่มุ่งเน้นให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเข้าใจง่ายให้กับผู้ที่สนใจการลงทุนพวกเราไม่ได้เพียงแต่สรุปข่าวสารจากตลาดหุ้นเท่านั้นแต่ยังมีการวิเคราะห์และแนะนำเส้นทางการลงทุนอย่างรวดเร็วและเฉพาะตัวพร้อมกับการแนะนำวิธีการจัดการความเสี่ยงในการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เราเชื่อว่าการลงทุนไม่ควรเป็นเรื่องของความเสี่ยงเท่านั้นแต่ควรเป็นการเติบโตและพัฒนาการทำงานของเรา ดังนั้นตันยุนได้เตรียมเนื้อหาที่มีคุณค่ามากมายให้กับผู้ที่สนใจการลงทุนรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นกองทุนประกันและการลงทุนอื่นๆที่มีความสำคัญ ข้อมูลที่เราให้มีความเชื่อถือมากพร้อมกับการแสดงแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน ทำให้ผู้อ่านได้ตัดสินใจในการลงทุนอย่างมั่นใจและทีมงานของเราได้อัปเดตข้อมูลให้ทุกวันเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้รับข้อมูลที่ใช้ได้ทันที เมื่อคุณเข้ามาใช้งานตันยุงคุณจะได้พบกับหน้าเว็บที่มีการจัดวางเนื้อหาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถค้นหาและติดตามข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้นมีหลายหมวดหมู่ที่คุณสามารถเลือกได้เช่นข่าวล่าสุดทันหุ้นโฟกัสบทวิเคราะห์เด่นกองทุนและประกันคริปโตและอื่นๆที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและมีความสำคัญ ถ้าคุณเป็นผู้ที่สนใจการลงทุนแต่ยังไม่มีความรู้มากเท่าที่ควรคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการอ่านเนื้อหาในเมนูข่าวล่าสุดซึ่งจะให้ข้อมูลทั่วไปและเป็นการเตรียมพร้อมให้คุณได้รู้จักกับการลงทุนและหลังจากนั้นคุณสามารถเลือกเข้าไปในเมนูอื่นๆเพื่อค้นหาข้อมูลที่มีความลึกซึ้งมากขึ้น ข้อมูลที่เราให้มาก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะเท่านั้นการลงทุนมีความเสี่ยงและความรุนแรงดังนั้นผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเองถ้าคุณต้องการติดตามข่าวล่าสุดในการลงทุนคุณสามารถบุ๊กมาร์กหน้าแรกของตันยุนและเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบนได้ เพื่อความสะดวกในการติดตามข้อมูลคุณสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดผ่านเมนูด้านบนได้อย่างง่ายดายมีหลายเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและข่าวสารที่เราเชื่อถือที่คุณสามารถเข้าไปดูได้ด้วย ขอให้คุณมีประสบการณ์ในการลงทุนที่ดีและปลอดภัยพร้อมกับการเติบโตในการทำงานของคุณด้วยนะครับค่ะ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยครับค่ะ